ดีครับวันนี้นะครับอยู่กับ สวนเกษตรพันล้านอีกครั้งนะครับวันนี้เรา จะพามา ชม แม่หมูนางนะครับที่เพิ่งจะติด สัตว์นะครับเพิ่งวันนี้เป็นติดสัตว์เป็น รอบแรกนะครับของเจ้าหมูซึ่งมีอายุแค่ ห้าเดือนนะครับแล้วก็หมูก็เริ่มติดสัตว์นะครับวันนี้เราจะพามาดูว่าการติดสัตว์ของหมูนะครับเป็นลักษณะอย่างไรครับของหมูแม่นาง นี่เป็น หมูแม่นางซึ่ง เพิ่งเริ่มติดสัตว์ใน รอบแรกนะครับ นี่เป็นสายพันธุ์ พ่อดูร็อกนะครับ การติดสัตว์ก็ จะแสดงให้เห็นชัดนะครับครับ เราก็ต้องดูที่ก้นของหมูนะครับซึ่ง กิมิตรงนี้นะครับซึ่งเป็นสีแดงนะครับ เราสังเกตได้ว่าตรงนี้มันจะมีการบวมฟู เป็นสีชมพู เป็นอาการของหมูติดสัตว์ แล้วก็อาการสำคัญของหมูติดสัตว์ก็คือ การไม่กินอาหารนะครับ ก็การร้องนะครับกัดคอก เป็นอาการ หลักๆที่เราสามารถสังเกตได้นะครับ หมูตัวนี้เรายังไม่ผสมนะครับซึ่ง เพิ่งเริ่มติดสัตว์เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็น้ำหนักของ ตัวหมูก็ยังไม่ได้ที่นะครับที่จะผสมนะครับ ดูในมุมนี้นะครับ เราจะผสมในรอบที่สามนะครับของการติดสัตว์ ส่วนรอบนี้เราจะปล่อยให้ผ่านไปก่อน อาการติดสัตว์ก็คือ หนึ่ง อวัยวะจะสีชมพู สอง อาการจะกระวนกระวาย ไม่กินอาหาร การติดสัตว์นี้จะ อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ วัน การที่เราจะผสมได้นั้นเราต้อง รอให้ หมูแม่พันธุ์ของเรานิ่งก่อนนะครับอยู่ที่ประมาณสองวัน ถึงสามวันนะครับแล้วแต่หมูบางตัวนะครับเราก็สังเกตด้วยการจับ จับต้นหลังเนี่ย ถ้าหมูมันนิ่ง แปลว่าพร้อมผสมแล้วครับ ต้องดูแต่ถ้าจังจับไปหมูมันยัง ดิ้นอยู่แปลว่ายังไม่พร้อมที่จะผสม ครับวันนี้ผมก็ พามา ดูหมูคร่าวๆนะครับที่สวนของเราอันนี้ แม่น้ำตาลนะครับซึ่งเป็นแม่พันธุ์ตัวใหม่ที่ เรากำลังจะคัดเป็นสายพันธุ์นะครับ นมอยู่ที่สิบหกเต้าครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะได้มี กำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ